นะครับเสื้อสามารถเราทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เรามาร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ เขาเรียกว่าสารสัมพันธ์พี่น้องของเรานะครับ และแน่นอนครับในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ2 วัน 1 คืนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราเองเนี่ยนะครับ เราได้มีผู้นำ AEC ด้วยนะครับ แล้วก็ได้มีครอบครัวนะครับของพวกเรานะครับ ที่เขาเรียกว่าผู้ที่มาร่วมกันในการทำกิจกรรมนี้นะครับ
ไอ้ต้นกระถินนั่นไอ้กระถินอะไรมันบังอ่ะ โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ มีทั้งสั่งเลยอ่ะ โอ้โห
มองตูด มองตูด
ป้าแสงไปยังไงป้าแสง
เอาปากเข้ามา
โค้ชใหม่กับโค้ชเดียวมาแล้ว
เอาปากเข้ามา
โค้ชใหม่โค้ช
นี่ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะที่พี่น้องคิงเฮิร์บของเราได้ร่วมกันนะคะ วันนี้ดิฉันมาไม่ได้คิดอะไรมากมายไม่ได้คิดจะที่จะแพ้ที่จะชนะแต่วันนี้เป้าหมายของเราก็คือพี่น้องทุกคนคือใจเดียวกันแม้ว่าจะแพ้ชนะไม่สำคัญแต่จะเอาให้ได้ที่หนึ่งค่ะ
ไม่ได้ เพราะว่ามันยากมันไม่ได้ใช้มืออย่างที่เรากินประจำใช่ไหมครับพอมาเจออย่างนี้กินในปากยังไงก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ วางแผนไปด้วยคิดไปด้วย แต่สุดท้ายผมก็ทำไปได้ครับ
นะครับเข้ามานี่ออกแล้วออกแล้วออกเข้ามาไม่ต้องนี่ตรงนี้นะถ้าเอารองเท้าห้ามโดนเชือกห้ามโดนขวดนะใครเอาใครเอาอะไรก่อนก็ไปที่คุกนั่นสิตรงไหนเอาไปได้
ทำงานเก็บเงินเก็บทองได้พอ2-3 หมื่นแล้วไป